ตำแตง ตำแตงพี่น้อง ตำแตง ตำแตงกับต้มไข่ ต้มไข่ยางมะตูม จวง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง มื้อนี้มากินแบบง่ายๆ พี่น้อง มื้อนี้ ตำแตง ตำแตงพี่น้อง ตำแตง ตำแตงกับต้มไข่ ต้มไข่ยางมะตูม ต้มไข่ยางมะตูม เบิ่งดู ตูม โอ้ อันนะ อันนะพี่น้อง นี่นะ ไอ้นะ จั๊วะเลย ต้มไข่ยางมะตูม ปิ้งปลาหมึกซะเนี่ย ง่ายไหมเนี่ยเนาะ หลายคนว่ากินต้มไข่ ต้มไข่เบิ่ง เพิ่นกินต้มไข่หลาย ต้มไข่ กินต้มไข่นำเนี่ย เอาใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ปลาหมึกก็ได้การ เบิ่ง หันเถื่อนมั้ง ย้อย แซ่บแฮง จวง ยำจุ่มเนาะ จุ่ม จุ่มคำเดียว ให้กัน บรรยากาศดีขนาดพี่น้องมื้อนี้ ลมพัดเย็นจ่อยๆ ปรุงเป็นตำ อย่างเกาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าเพื่อก็กินต้มไข่ ต้มไข่ช่วงนี้นะ เฮ็ดคลิปไปก็ได้แต่ต้มไข่ว่าซั่น ไข่ต้ม สงสัยเรียนเพิ่นมีกระยับ ต้มไข่คือกันน่ะ ปิ้งปลาหมึกคือพร้อม นกบ่เจอเนาะ มื้อนี้คือมีมาฮ้องเนาะ ตั้งแต่กิ๊กริ้วกิ๊กริ้ว มือกระยำ ไข่ต้มยางมะตูม คักเนาะ กินไข่ต้มท่า น้ำจักบากเข้าไปนะ คักพี่น้องเอ้ย <coughs> ปลาหมึกก็ยังเหลืออยู่จักหน่อย เหลืออยู่ตัวหนึ่ง เอ้า พี่น้อง หนุ่มภูไทกับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ หันลงมาทางท่งพี่น้อง ลงท่งไฮ่ท่งนา เบิ่งบรรยากาศเย็นๆ ชมวิว <laughs> ท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้องครับ หันเวียนไปเวียนมาเนาะมื้อนี้ล่ะ ยอหลายอย่าห่างเนาะ เอ้า หนุ่มภูไทคือเก่าครับพี่น้อง ก็ขอฝากไว้ลูกอยู่บ้านเป็นบ้านอยู่สวนคือเก่าครับ เบิ่งคลิปหนุ่มภูไทจบแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สุขกับหังครับ ร่ำรวยร่ำรวยสู่คนครับ หนุ่มภูไทกล่าวคำว่าสวัสดีครับ